เล่นยังไงดี
ไปไหนกันดี
ใช่มี
ไปไหนก็ได้
บีไหมบี
โตเลย ไปทางไหนก็ได้คุณนนท์โตแล้ว
เออเอาดิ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 
เอ้ย
เออเอา
ผมไปซีแล้วกันนะไปคนเดียว ไปไหนก็ได้ครับไปไหนก็ได้
เนี่ยมัน cancel ยังไงวะ เอดัน
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
เฮ้ย
นนนน
โอ้ยโดน skill ใครวะเนี่ย
โอ้โห หัวแตกเลย
Spikes down.
อยู่ข้างหลังนนท์มีตัว
Got one. Placing swarm grenade.
นนหลัง
Swarm grenade out. That's done.
Last player standing.
ไม่ตายได้
อะไรวะ
<laughs> ไม่ตายได้ไงวะ
One enemy remaining.
Gotcha.
ใจเย็นเพื่อน
Mosh pit. Get him, wingman.
เออ
สวย อะไรดีบีเหมือนเดิมไหม
ได้ซ้ำ
ซ้ำก็ได้ซ้ำก็ได้
Reloading.
คุณนนท์ชอบซ้ำศพอยู่แล้วคุณนนท์
ชอบซ้ำเติม
ใช่
Them out.
ขาคุณนนท์สั่นนะเนี่ย
Alarm bot out.
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
Enemy spotted B.
And you're done.
Placing swarm grenade.
Shadows traveling.
เอ้ยสวย
โอ้มีตัวนึง
Get grounded.
One enemy remaining.
ปืนพี่หมู แพนเลย
โอ้โหมันอยู่หลัง
Spike down B.
สวย
Don't worry, friends. It hurts, but I'm good. Dizzy's up top. Someone's there.
เฮ้ย
Eliminate.
สวย
double สวยเพื่อน
I have this
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
One enemy remaining.
โอ้ยเกือบไปเกือบตายเกือบตาย
One enemy remaining.
โอเค
วางเลย
ไปเลยเพื่อน
Traveling.
สวยเพื่อนวาง
Spike planted.
หลังเข้าเหรือนี่
อืม สวย
Your tactics fail.
สวยครับ ทำไมปืนนี่ผมเข้ามือกว่าวะ
เก็บปืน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 
ไม่เก็บไปแล้วไม่เก็บปืน
เก็บปืนเออโอ้โห
เก็บแล้ว
เดี๋ยวดูดิ skin โอ้ my god
Can I get this?
ของฟรี
ขอหน่อย
Spike drop.
I have the spike.
The hunt begins.
Reload him.
For you.
เก็บไปแล้ว นี่ยิงไม่โดนเว้ย
Your duty is not over.
โอ้โหแม่ง timing โคตร
Yo, come on, let's go.
แบบ mid one
Rest.
นนตายเหรอ
mid one
นนตายตรงไหน
ผมตาย mid
กลางกลางกลางพี่กลาง
โคตรเหี้ยเลยอะเล็งตั้งนานไม่มาเหี้ยผมพอผม
อ้าวพี่หมู
move เท่านั้นแหละ
Enemy removed.
โลนะตัวนี้น่าจะโล
One enemy remaining.
Three down.
ไว้
เดินเลยเดินเลยเดิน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 
ไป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 แพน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 
Cover going out.
Reloading.
Spike planted.
เฮ้ยโอ้โหอยู่นี่อยู่ตรงเพื่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ
ปืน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 โด ไม่ทัน
นนท์เดี๋ยวพี่แฟดนะนนท์เล็งตรง กลางฝั่ง นั้นนะ
Get out of my way!
ได้เลยหนูเฮ้ยมา
เอาหนึ่ง
สวย
ผมไม่เต็มแฟดไม่โดนแฟดเต็มๆเลยเมื่อกี้ มันจะชอบอยู่ข้างบนนู้น
แพนซี
ข้างหลังข้างหลัง หมู
Spike planted. My ultimate is ready.
Enemy C. Saw you, Mosh.
สวย
อยู่ตัวเองไว้นึง
Up we go.
One enemy remaining.
โอเค
Flawless.
เก็บปืนกันโอ้
ก็ไม่ได้ยาก
Seen our power.
ปืนของเล่น
เข้าหัวเต็ม
เอส
Buy stuff,
คุณ
little
skin ปืนของเล่น
Yeah?
<laughs>
ๆเนี่ยแผนเมื่อกี้แม่ง work ว่ะนนท์ รอนะหนึ่งสอง สาม
Hi! I'm pissed!
มานี่นนท์
Enemy spotted mid. Reloading.
อยู่ใกล้ๆ
โอ้โห
Last player standing.
โอ้โหมา ulti ulti เลย อะ
Spike down mid.
โอ้โหสามตัว
โดนตีเหรอ่ะโดนตีเหรอ่ะ
ใช่โดนตีพี่ ซ่า
Cover going out.
ระวังเอา
Stealing sight.
ทางไหน
โอ้โห
Wall raised.
กูเป็นคนโดนอีกแล้ว
โอ้ยโดนเฉยอื้อหือ
Spike down C. One enemy remaining.
โอ้
เหลือตัวเดียว โอเค
มีออฟตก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 
โคตรแย่เลยเมื่อกี้แบบโดน เฉยเลยอะ
Last round before the switch.
We cannot keep our goods after
เออ
โอ้โห
this. Spend all.
จะดัก
Headshot.
เข้าหัว
ไป
ไม่มีไม่มีไม่มีโดนไปเอ๊ะ
Shadows traveling.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
โอ้ล่าง
Swarm grenade out. Finished.
เอ้ากูได้เฉยเลย
One enemy remaining.
Message sent. Reloading.
เดี๋ยวลูก
ว่าง
Reloading.
ว่าง โอเค แพนแพนแพนโอ้โห เข้า หัว
Spike down B.
สู้ไม่ได้
โอ้โห
One enemy remaining.
โอเคเพื่อนโอบีครับ
Remove.
โอ้ มันเอา Vandal มายิงจะตายสิครับ C C C มา C มา C กับ B
Stealing sight. Go.
Spike planted.
โอ้โหเยอะ
Embarrassing.
Last player standing.
เล็งต่ำไป
One enemy remaining.
ตาย สวยคุณโดนเยี่ยม
Clutch.
ธรรมดาที่ไหนวะ ไม่เท่า ไหร่นะ
I had to focus for a second.
<laughs>
Enemy spotted mid.
โอ้โหไอ้ดอกของ โดน ได้อย่างไร <laughs> คือ
Spike down mid.
ตัว
เพื่อเป็นตัวก็เป็นน้ำแข็งได้นะจริง
เออปิดน้ำแข็งเลย Together
Barrier created.
เก็บปืนเก็บปืน
ๆมีคนอยู่ใกล้
Enemy mid.
อุ้ยมันเห็นระวังระวังมันยิงทะลุนะ
One enemy remaining.
Dizzy's up top.
ๆบี อยู่บี
Spike down C.
Blow him up, Mosh.
อยู่บีอยู่บี
ชุบได้ไหมชุบได้ไหมสักคนหนึ่งไม่ต้องชุบหรอกเหลือคนเดียวไม่ต้องไม่ต้องไม่ ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
Last player standing.
เฮ้ย
30 seconds left.
ฟิลเตอร์ <laughs>
ก็ตึงก็ตึงก็ตึง
โคตรตึงอะครับน้องๆมาดิ
Don't stress if I die.
Together ได้ฮิวใครบ้าง อย่าง
It was great knowing you.
ยังเลยพี่
ใช่ปะ
Also, delete my hard drive.
ไอ้แม่นนท์เห็นปะเห็นปะ
ผมไม่เห็นชุบใครเลย
ไม่ก็คุณบอกพูดเองว่าไม่ต้องชุบแล้ว
สกิลก็ไม่ใช้
<laughs> ผมก็เลยไม่ได้ชุบ
ไม่ตามเมื่อกี้มัน2-1ไงคิดว่าเออมันน่าจะแบบไอ้นี่แหละเดี๋ยวมันเปลืองอันติไง
ก็ที่ผ่านมาผมตายก่อน ตายก่อนไม่ได้ชุบจริงคอยซ้ำเลยตายก่อน
เนอะเนอะเนอะเน อะเนอะ
JJ, work your magic.
เออคิดว่าไงวะ
พี่ก็ว่างั้นแหละ
อ้าวถ้าเขามีชีวิตอยู่ก็ชุบได้แหละ
Spike planted.
โอ้โหเต็มเลย
One enemy remaining.
เวน
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายอยู่ผมว่ามันตายแล้ว
เรียบร้อย
Defusing.
ขออนุญาตทำการชุบนะฮะ
เห็นไหมเห็นไหมเพื่ออะไรเนี่ย
Appreciate it.
<laughs>
เพื่ออะไรเพื่อเตอร์
Mosh pit.
เออ
Enemy placing swarm grenade.
Spike down C.
Four down.
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้า โอ้จบเลย
ไปดาวซีสไปดาวซี
อยู่บีอยู่บีอยู่บีตัวหนึ่ง มาซี อ้าวไม่ใช่ซี
ไป
Defenders win.
เมื่อกี้เสียงเท้าใครวะ
คิดเอา
<laughs> เอ้ยใช้อันตีอย่าง Together
อย่าง
คือ เมื่อกี้ไอ้ตาเมื่อกี้
<laughs>
ไอ้บีอะมาโถมมาห้าเลยผมก็เลยมีโอกาสในขึ้นมัน
อ่ะ
เล่นซับ เล่นซับที่ไหนเขายืนหน้ากันวะ <laughs> หลอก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  ไม่ได้โดนเลี้ยงไปเลยเหรอ เนอะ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 
<laughs>
ตัวละครมีน้อยแล้วก็
ไปแล้วไปดีกว่า
อ้าว
ไปดีกว่า
แล้วเหรอ